ตลาดแม่สรวยค่ะ เดินตลาดกัน โอ้ใครอยากกินลูกชิ้นปิ้ง ตลาดแม่สรวยวันนี้วันแม่ พวงมาลัยสวยๆสะท้อน
แตงโมมาจ่อ
ผลไม้ก็มี โอ้ปลาดุกนี่เหรอเขาก็ข้าวเหนียว นี่ อ่ะ อ๋อตังเนี่ย ซื้อป่ะ
ปลาดุกตัวต่อใดนะเจ้า
เอาตัวถ้าตัวเขากิน
ปลาดุก40 บาทเจ้า
ตัว40 บาทปลาดุก
ตัวหนึ่งเจ้า
นี่ก็40ก็จ้ะ
40หมดเลย
เอาตัวนี้นี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้
เจ้า
ซื้อปลาดุกปิ้ง เดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไม่มี
นี่มีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวขาย
มีค่ะมีเจ้าเอากี่ห่อเจ้า
เอาตัวเดียว
เอาสองห่อบ่เผื่อไว้
สองห่อ
เอาสองห่อเจ้า
ส้มตำก็มีแล้วนะ นี่ก็มี
เจ้าขอบคุณเจ้า โอ้ข้าวห่อนๆเลย
เจ้าตาแดง10 บาท
นี่นะ
เอาก็ตาแดง
เอาก็ได้ดู
เจ้า10 บาท
10 บาทก็กินก็กินให้ ใหญ่ก็
เจ้า
แถวนี้มีกับข้าวเมียงขายเนี่ยที่ไหนบ้าง
ข้าวเมืองนี่ น่าจะยุดเจ้าวันนี้
อ๋อ
จะขายหน้ากินดินเนี่ยแบบ
อ๋อ
เจ้า
ไป เราไปหาซื้อที่ซื้อหมูปิ้งกัน ตลาด เจ้า นี่เราเดินนี่มันออกไปแล้ว
เมื่อกี้เราอยากเข้าไปในอำเภอเหรอ
เข้าไปยัง
มันมีการทางเหนือ
เออลองไปรอดูหรอ เดี๋ยวมันมี
น่าจะไปต้องกิน
กาดอันนี้ก็ นี่อยู่ ตลาดแม่สรวยอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย นี่เป็น นี่อนุบาลเนี่ยโรงเรียนเนี่ย ตลาด จะเจ้า นี่เราเดินนี่มันออกไปแล้ว
เมื่อกี้เราอยากเข้าไปในอำเภอเหรอ
เข้าไปยัง
มันมีการทางเหนือ
เออลองไปเราดูหรอ เดี๋ยวมันมี
น่าจะไปต้องคุณ
กาดอันนี้ก็ นี่อยู่ ตลาดแม่สรวยอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย นี่เป็น นี่อนุบาลเนี่ยโรงเรียนเนี่ย
ดีค่ะ
ยัง
ไอ้บอกนะชอบ
ไปโรงเรียนนะวันศุกร์
ยังไม่เสื้อเสื้อเสื้อ
เตียวนี่ไม่ได้
เอากระเตียว
ก็มันกระเตียวนี่นะ
ซื้อเสื้อผ้าเมือง
เอาสามไว้สามแล้วกันครับนั่งยุคผ้านี่มันเหมือนกันนะแต่ถ้าตัวเนี้ยพี่บอกไว้ก่อนว่าตัวนี้สีโต๊ะ ผ้าจะเหมือนกัน
รถถึงหน้าเจ้านี่ลูกขอยาวไม่หาซื้อไม่สวย
มันขายถูกแต่นะพี่แฮนด์เมดเลยครับ ถ้าสีโต๊ะอะ
ขอยาว
เนี่ยบนเรือเลย
อืม
ของเขารับประกันว่าสีโต๊ะมาสีขาวนี่ปีจะบนเรือเลยนะ
นี่เหลือแต่ก็300แต่300
อันเนี้ย เวลาเขาไปซักเนี่ยมันจะคุ้นๆเหรอใส่ปั๊บผ้าหนุ่มแต่มันจะบอกกินสีอื่นเลย
จักรวมกับผ้าอื่นได้อีก
ได้ครับมันบอกกินกันอยู่แล้วไง
งานมันแม่ที่
เอาเตียวใส่นอนอยู่ก็
สำนักงานที่ดินจะอยู่นี่
ลูกชิ้น โอ้ยซื้อไก่ปิ้ง หวย โอ้ เออจะทอดนี่ก็ได้นะ ไก่ทอด
ปีกมันละ
ปีกตามใจกันนี่กินนะ ก็ได้นะ เอาอีได้ก็ได้นี่
เอาไหน
กำลังปีกบนปีก
ปลายปีกนี่ นี่ขายจะได้เจ้านี่
อันนี้5 ชิ้น4เจ้า
เออ เอา20 บาทเนาะ อันนี้ชิ้นละ20เอาเนี่ย เอา20 บาท เอา30ก็ได้ละ หนึ่ง สอง สาม
ตำส้มเอาก็
สี่ ห้า
ฮะ
หก เจ็ด แปด เก้า เอา 8 90 แล้วก็นั่น 30 น้ำฟองกัน
นี่เอา ตำส้มเอาก็
เอา เกี่ยวไว้เอาตำแตง กุ้งก็เจ้านั่น
ไปซื้อส้มตำเสร็จแล้วก็เดินไป เฮ้ย ไปไหน
เฮ้ย ขึ้นไปบนนั่น จอดนั่น
บนพุ้นกะ
บนพุ้นอะ ไป ไป ขึ้นไป
ปุ้น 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 เดินไปหารถ